ปลาหยังน่ะ ปลาหยัง ปลาพอน โอ้ช่วงนี้คนหลายๆเนาะ คนหลายอีหลี ปลาคอปลาคอตาใสอยู่เลยยังครับ มาตรงนี้ก็มีอีกเจ้าหนึ่งเนาะปลาโคง
ไหนมัน
เครื่องในปลาเนาะนี่เนาะ
แม่น
เอาไปมกเนาะ นี่เนาะ
ป่าอู
นี่ปลาโคงอยู่นี่เนาะนี่ ปลาเพียปลาเพีย ปลาเพียปลาตองเนาะ ตัวใหญ่เลยอันนี้ปลาหยังอันปลาหยางหรือปลาหยัง
จังไหนก็บ่พอสิ
โอ้ ครับเซอร์ชาชาแนลครับ วันนี้พา มาเลาะตลาด ตลาดเช้าวันอาทิตย์ บ้านหัวนาเนาะมื้อนี้ เห็ดฟาง เห็ดนางฟ้าเนาะ ครับ ตลาดเช้าวันอาทิตย์ ตลาดใหญ่เนาะตลาดหัวนา นี่ก็พาท่านผู้ชมมาเบิ่งอีก เทื่อนึงเนาะ บ่ได้มาหึงแล้วเนาะ มาอัปเดต
นี่ราคายังค่ะเลือกเลยค่ะ
ทั้งปลาทั้งหวก นี่เนาะ สมผักเสียนสมผักเสียน โอ้ยนี่ซุป ซุป ผักติ๋วบ่ ซุปผักติ๋วใส่เส้นใส่งาเนาะ เป็นตา
งาใจเอ็น
เป็นตาแซ่บขนาดเนาะ สมผักเสียน
ได้30 บาทจ้า
ถุงละ10ละ10เนาะ เอาไปเข้าไมโครเวฟก็ได้ดอก มันเย็น เดี๋ยวก็ร้อน <laughs> ไปย่างจักหน่อยไปย่างจักหน่อย ติบเขา สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือปลาร้าเนาะปลาร้าสด ปลาร้าเป็นโต ประเภทอาหารสำเร็จ ซื้อไปแล้วกินได้เลย มากอีหยังครับนี่
ปลาฟาร์มออยไฟ
โอ้เอามาอ้อยไฟได้ตินี่ เอามันสิติดบ่คือ บ่
พวกตากแดด
อ๋อ ต้องไปตากแดดก่อน อันนี้ก็หัวจุกจีเนาะหัวจุกจี
พักกระแยงหน้าบ้าน
เออ นี่เนาะ ปลาเค็ง แม่น
ปลาอีกา
ฮะ
ปลากา
ปลาอีกา
ปลาอีกา
โอ้ บ่แม่นปลาเข็งบ่แม่นเนาะ คล้ายๆกันเนาะ แต่ว่าตัวแบนๆเนาะ แบนๆ เออ หอยจุ๊บนี่เนาะ หอยจุ๊บ หอยจุ๊บ หอยขมเนาะ อ๋อ เพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วก็มีเนาะนี่เนาะ เรียบร้อยแล้วก็มี หอยเชอรี่บ่นี่ เออ ตัวนี้ยังสดเนาะ ตัวนี้ต้มเรียบร้อย เอาไปใส่ได้เลยเนาะ สายบัวเนาะ แกงสายบัว กล้วยหยังมันคือเป็นแนวนี้
กล้วยแหล่ค่ะ
กล้วยแหล่
กำค่ะ
มันสุกสิเป็นแนวนี้บ่ มันสุก
ค่ะ
โอ้ กล้วยเขากำก็มีเนาะ เนาะ จุกจีหน่อยเนี่ย <laughs> จุกจี จุกจี ดอกกระเจียวนี่เนาะ
กระเจียวหน่อไม้
เจียวหน่อไม้ โอ้ หน่อบักใหญ่ ตะแกงแซ่บเนาะ โอ้ บักลิ้นไม้ บักลิ้นไม้ ลิ้นไม้ ลิ้นฟ้า ลิ้นฟ้า ลิ้นไม้ 10 บาท 10 บาทเนาะ กินกับลาบกับป่น แซ่บ
10 บาท บักนาวเด้อ บักนาว
เอาหอยหอมบ่นี่
เออค่ะ
โอ้ โอ้ นี่ดอกฟักทองนี่เนาะ แกงใส่หน่อไม้เด้อนี่
แต่เอากบเพื่อออมเนี่ยเห็นดอก เอามาเบิดละ อยู่บ้านนี่กินหลายละ
ออมใส่ปลาเนาะ ออมกบ ออมใส่ปลาเนาะ โอ้ ปลาค่อใหญ่
เห็นมัน
โอ้ ตัวบักใหญ่
ไปดอก
ตัวใหญ่คัก ตัวหลายปานใดล่ะนี่
ตัวหลายปานใด ปลาซ่อน ปลาซ่อน
ปลาค่อนี่ ปลาค่อนี่
ปลาซ่อนนั่นตัว 70 กับ
ตัว 70 ตัวนี้ 120 70 เนาะ ปลาค่อ โอ้ย กุ้ง นี่กุ้ง กุ้งฝอย หอย หอยจุ๊บ หอยจุ๊บ อันนี้คือสิแม่นปลาโขงมัน ปลาโขง ปลาบู่ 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 บ่แม่นปลาโขงเนาะ
บ่ขายกระเซิงตอน
<laughs> เครื่องบ่แบ่งบ่เครื่องหั่น โอ้ย เนาะเจ้าเนาะ <laughs> เครื่องตอนบ่ขาย <laughs> ต้องขายเป็นตอนโลด ปลาย่อนตัวนี้ ปลาย่อนถึงปลาอิหยังนั่น
ปลาย่อนค่ะ
ปลาย่อนเนาะ โอ้ ตัวบักใหญ่เลย คือสิมัน
100 เลือกเบิ่ง
มันตัวนี้ 50 100 อันนี้นก
จานน้อย 100 จานน้อย 50 40 บาท ตัวนี้แม่เนาะ
หน่อไม้ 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 ผักกะแยงนี่หลายเนาะ ผักกะแยงนี่นะ ส้ม ปลาส้ม คนมัก ผู้ใดมักกินปลา กินส้มเนาะ แบบนี้ก็มีเนาะ นี่ปลาโค้งอยู่นี่เนาะนี่ ปลาเพี้ยปลาเพี้ย ปลาเพี้ยปลาตองเนาะ ตัวใหญ่เลยอันนี้ปลาหยังปลาย่างหรือปลาหยัง
อย่างไรก็บ่พอ 10กล่องละ
โอ้
ต้นไหนกินละ10พ่อจะมาให้ตัวนี้นะ
นี่ตัวบักใหญ่เลยเนาะ เพิ่งจะเจอเจ้าเดียวเนาะปลาโขง
ใบ สิเลือกแต่ไข่บ่ได้บ่มันมีอยู่ในนี้ใบหาหอดบ่กินและผู้หาย ไหนมัน
เครื่องในปลาเนาะนี่เนาะ
แม่น
เอาไปหมกเนาะ นี่เนาะ
ป่าอู
เอาไปหมกไปอู้เนาะนี่เนาะ เครื่องในปลา เครื่องในปลาโจกเนาะ
ใส่ตัวอยู่ในกล่อง
เนาะตัวนี้เป็น
เออข่อยอยากมันแล้ว
เฮ็ดให้เรียบร้อยเนาะนี่เนาะ บ่ต้องไปเฮ็ดเองเฮ็ดซับให้เรียบร้อยเนาะปลาโขงปลาโจกเนาะนี่เนาะ เฮ็ดมาเรียบร้อยเนาะ อันนี้ปลาแก้วปลาแก้วปลาแก้วโค้งอัน
ปลาแก้วโค้งอันนี้
นี้ปลาแก้วโค้งนี่เนาะ นี่ตัวงามๆเลยเนาะโอ้ยสวยอยู่
แม่นเขาจะลงสอนสวิงบ่ได้เลือก
ตัวใสๆ เนาะ
ได้หวานใหญ่
เนาะ นะครับ นี่ครับ มาตรงนี้ก็มีอีกเจ้าหนึ่งเนาะปลาโขง
ปลานาง 300 ค่ะ
ปลาโจก ปลายังนะตรงนี้มันหัวปลายังไงเนาะ
แม่เป็นนี่มันสองมันกิโล6 ขีดแม่
โอ้ ตัวใหญ่ๆเนาะ
ได้
นี่เจ้าเดิมนี่เนาะ แม่ค้าจาก3,000โบกเนาะ
ใช่ค่ะ
แม่ค้าจาก3,000โบกนี่ เพิ่นก็มาขายคือกันเนาะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้200
ลูกค้าเพิ่นกำลัง เลือกปลาอยู่เนาะ
400 500
ปลาย่อนเนาะ ปลายอนปลายอน
เจ็บเอวเจ็บขา
ปลาหยังอันนี้
อันนี้เป็นปลานางค่ะนี่
ปลานางโอ้ปลานางหน่อยปลานางน้องนางนะเนี่ย
นางค่ะนาง น้องนางสองคนน้องนางโป่งเป้าน้องนาง 3,000โบก
โอ้ โอ้
เดี๋ยวนางไหนดิ
เว้ามานี่วางเดียวกันอยู่บ่นี่
จักเสียวนางใด แม่น
<laughs>
ถ่ามันเป็นถ่าหน้าถ่าก็จะตักสอน
นี่เนาะ ตอนนี้ก็เห็ด เห็ดฟาง เห็ดฟาง เห็ดขอนบ่ เห็ดนางฟ้า เห็ดขอนเนาะ นี่เนาะ เอาไปนึ่งใส่ปลา โอ้ แล้ว 10 บาท ว้าว ปลาตองตัวใหญ่ ปลาตองใหญ่เนาะ โอ้ย ผู้ใดมักลาบเนาะ ไปลาบไปก้อย เอาไปลาบแล้วเนาะ ปลาตอง โอ้ ตัวบักใหญ่เลย เป็นปลาโจกบ่นี่เนาะ ตัวใหญ่คือกันเนาะ เชิญครับ เชิญ นี่เนาะ ปลาหยังแม่ใหญ่หั่น ปลาสูด แม่นบ่ <laughs> ปลาสูดเนาะ
ครับ เดี๋ยวผมสั่ง
จักโล
60 บาทเนี่ย
60 บาท ตัวนั้นเนาะ คือบ่ตัวใหญ่โลดใหญ่ โอ้ย ไปตัดครึ่งจ่ายให้ในหมู่บ้านก็ได้ดอก ไปจ่ายคนละครึ่งโลด <laughs>
50 บาท
เขียด เขียดจ้าง เขียดแห้งเนาะ เขียดแห้ง ปลาแห้ง โอ้ หมากบวบ บวบมะยาวเนาะ หมากบวบยาวๆ เลย ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาใส
ปลาหน้า
ปลาหน้าบ่นี่ ปลาหน้าที่ปลาตา
ปลาใหม่
<laughs> ปลาใหม่ๆ สดๆ เลย ปลาค่อ ปลาค่อ ไปต้มยำ ไปต้มยำ
แม่น
โอ้ อันนี้ก็ลาบปลาเรียบร้อยแล้วนี่ ลาบปลา
ลาบปลาตอง
ลาบปลาตองนี่เนาะ เรียบร้อยแล้วนี่ เอาไปกินได้เลย
ร้อยก็มีใหม่ๆ
น้ำพริก น้ำพริก แจ่ว แจ่ว ประเภทข้าวสวยเนาะ
สามมัดมาหาแม่
แมงแคง แมงแคงก็มีอยู่เนาะ ยังมีอยู่
ที่แต่ว่ามันจะฝนตกเท่านั้นแหละช่วงนี้
คนมาเดินตลาด หลายแล้วเนาะวันนี้พอสายๆมาแล้ว6 โมงกว่าๆแล้วเนาะ หลายแล้วเนาะวันนี้ โอ้ยมะเอื้อใหญ่ ฟักทองเนาะลูกบักใหญ่เลย ปลาย่าง นี่ย่างปลาดุกย่าง มีประเภทก๋วยจั๊บทรงเครื่อง กับปลาสม ปลาสมปลาสม ประเภทปลาสมเนาะอยู่ตรง ประเภทสม คนหลายขัดมัน หรือว่าเรามาถูกเวลาเนาะ แม่นยังงั้น แลน แลนแลน แลน แลนว่าเนาะ แลนเนาะแลน
แม่นครับ
จิ้งหรีดเพิ่น
คนเอาไปประมาณ
เนาะ
เอา50 บาท
ยังเป็ดโตอันนี้ใหม่ๆเด้อ
อุ้ยมาอยู่ดีเบ้อยู่ดีเด้ อยู่ดีล่ะ ยามเฮาเฮ็ดเฮาใส่ใบเตยนั่น
เอาเฮ็ดหยังนี่ อ๋อหรือว่าแม่นเฮ็ดบดบ่แม่นบ่ โอ้โหยว่าแม่นเฮ็ดบดได้นี่เดี๋ยวเบิ่ง ลูกไก่อยู่ในกำมืออีกแล้วนี่ ลูกไก่หลากสี
ดอกสวรรค์จอปูนดอกสวรรค์
ปลาเข็ง
เกียร์ไฟฟ้านะครับ
ปลาเข็งใหญ่
สวรรค์ไฟฟ้าก็มีสวรรค์โรตารี่นะครับดอกสวรรค์ตลับเน็ตนะครับ
กบ มาถึงประเภทแบบเป็นหวกก็มีเนาะเป็นลูกออส แกงเล็กแกงเล็ก มกเขียดก็มีเนาะภาพบรรยากาศ ตลาดเช้า วันอาทิตย์บ้านหัวนาเนาะ พามาเลาะเบิ่งแล้วเนาะ หลังจากที่บ่ได้มา นานแล้วเนาะ โอ้ยช่วงนี้คนหลายๆเนาะ คนหลายอีหลี
มีค่ะ มี937 เอาทอนกลางนะเอาทอนกลาง
เจ้าดีเพิ่นเพิ่งมา
ทับไปเลย เอาทอนกลางกัดโหลด
เพิ่นเพิ่งมาเนาะมื้อนี้
ปลาลาบปลาทอด จักถามมันบ่จะเห็นจะเถื่อ
ปลาหยังน่ะ ปลาหยัง ปลาพอน
ปลามาใหม่
เนาะเจ้านี่เพิ่นเพิ่งมาเนาะ
มันน้องที่ อุ้ย
โอ้ หลายอีหลีเนาะ
ทอนหัวเหนียวโล200ทอน ตัวนี้ได้กว่าตัวนี้290บวก120 ไม่ขาบ เป็น410 บาท อาจารย์แม่ค้าเลขบาท โอนได้
นี่ก็ปลาน้ำโขงอีกเจ้าหนึ่งเนาะ
ก็ยังมีอยู่แม่มือ
เพิ่นเพิ่งมาเนาะ
ขายแบบคนมาสวยเอาตัวนี้บ่พอ
มาสวยแล้ววะ โอ้
โล60 บาท
มีตัวใหญ่ๆเอาปลานี่โอ้
ได้เป็นของเพศค่ะ มันไปนอนมันกูมา152 100
ครับนี่แล้วก็คือบรรยากาศตลาดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนาเนาะ ก็พาท่านผู้ชมเดินดูตลาดแต่เช้าแล้วเนาะ ก็สิมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกเนาะครับเนาะ แล้วก็อย่าลืม คอยติดตามว่าคลิปหน้าสิไปตลาดใดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าคอยเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
เอาไปใส่